สวัสดีครับเด็กๆทุกคน ห่างหายไปนานนี่มาเล่นเซิร์ฟทอสตอรี่ เหมือนเดิมแบบนะ
Microphone activated.
โอ้ยอินมาแล้วมาแล้วพี่เปิดคลิปมาละ
มาแล้วครับพี่ชาย
มาครับน้องชายเลขอะไรเลข 7
ตีมาพี่เลขเจ็ด เจ็ดเลขเจ็ด
อุ้ยยศ <laughs> ยศไก่ ว่าติบอ่ะ
โอ้
อินปะอินปะอุ้ยไออินอินออกสายด้วยอ่ะอินออกสายนี่นี่มานี่ดิ
แรงไป
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกันจัดอ่ะ พี่ว่าเราไหวปะน้อง เองว่าจะมีใครไหวกับพวกเราวะ
นี่หรอก
อิน อินระวังตาย โอ้ยมันจะตายมันจะตายโอ้ยมันเข้าใส่พี่
ฝั่งเข้าไปเก้าไปเก้าโหสี่ตัวห้าตัว
ขึ้นอินอินเอาตัวรอดไปอินเอาตัวรอดไป โอ้โหโคตรเยอะอิน
ประมาณ700 1,089 ล้านตัว
พี่อยู่ข้างล่างนะพี่จุกอยู่พี่วิ่งจุกพี่วิ่งจุกรอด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 
พี่ตีมันมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ขึ้นไปบนพี่ขึ้นไปบนเอาหนึ่ง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อินดักชั้นห้าดิ ชั้นบนสุดอ่ะ โอ้ยมันก็แตก ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ไปหนึ่ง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 
เขาเล่นห้องลึกด้วยอินเอ้ยน้ำ โอ้ยกำลังจะซื้อน้ำวิ่งเลยเฮีย
ฝั่งเข้าไปก้า หลังฟรีหลังฟรี
โดดโดดโดดอินอินกูตายกูตายกูตายอินพี่ตายอินโดดมาโดดมาโดดมา
กูกูกู
กูหลังเข้าแน่ เฮ้ย ยังปล่อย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 มันอย่ายิงมันนะอย่ายิงมันอินขอซื้อน้ำวิ่งก่อนขอซื้อน้ำวิ่งก่อนมันสี่ตัว
คนเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาแล้วพี่
โอ้ยอินถอยมาโอ้ย
โคตรเยอะเลย
โอ้โหมืดอ่ะ
มันยิงที่มืดตับอ่ะ แต่กูไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยอินตายโคตรไวโอ้โหไม่หนุกเลยคนดูดูดิอินโคตรอ่อนอ่ะ
แรงป้า
อินยังอ่อนเกินโอ้
แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันมาไม่เกิด
จริงต้องพี่ว่ามันแบบต้องมีคนเม้นต์มาแบบหายไปไหนมาครับอะไรอย่างเงี้ย
รออะไรอ่ะ
เล่น FiveM ครับ <laughs> อินมาฝั่งนี้ดิอินมาไปขึ้นตึกระดับอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เฮ้ย อินยาวเหรอ อินยาวเหรอ โอ้ยอินมึงเอ้ยอินมึงดูดิมันมาแล้วน้องมันมาแล้วอ่ะ
มันเยอะไอ้พวกสันขวานอะไรอ่ะ
เออ ซื้อน้ำวิ่งก่อนซื้อน้ำวิ่งก่อนแล้วนึง ไม่ไหวอ่ะ เอาไงดีวะอินเหลือกี่เซตอ่ะเหลือสามเหรอ
เหลือหนึ่งมันให้มาแค่สอง
โอ้โหให้น้องกูน้อยเกินทำร้ายกูน้องปะ อิน อินออกเลยเหรอแล้วก็ไม่บอก อิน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 
ครับครับครับพี่ชาย
พี่จะตาย
มีอะไรมีเหี้ยของ
เฮ้ย นี่ไงแล้วน้องผมเอาจริง ผมบอกละโคตรมา อินนี่ใครอ่ะ
ทดสอบฝีมือไงพี่ไม่ได้วอร์ม
โอเคโอเค <coughs> ถ้าตึกนู้นมาแน่วะ เฮ้ยอินใต้ตึกมาอินใต้ตึกมาอินเอามันดิ รอก่อน มาแล้วอิน
ตี้มัน
โอ้โหพี่ตกไออิน ว่าแล้วกูได้ยินเสียง
พี่กล้าตกกูว่าโดนส้นตีนอีกครับจังหวะนี้น่ะ
พี่มาแล้ว อุ้ย
ชั้นหนึ่งพี่ก้าชั้นหนึ่ง
อุ้ย
พี่ก้าชั้นหนึ่งมันยิงที่อะไรของมันอ่ะโอ้
โป เหี้ยโปปะเนี่ยหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟวะเป็นที่เซิร์ฟ
ยิงโหดมาก
กูยิงอยู่อินมันจะตาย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 โอ้ยโอ้ยอิน
เอ้า ถอยมาพี่ก้า
พี่ถ่ายอยู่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 
ตัวแรกอ่ะพี่ก้าจะแตกแล้ว
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ตายตายตายตัวแดงแตก
แตกสวยสวยสวย
หืม
ไอตัวดำพี่ก้าตัวดำตัวดำตัวดำแตกตัวดำทุกเม็ด
เอาดิ อุ้ย อินเอาขึ้นบนดีกว่าอินขึ้นบน
มันถอยไปหลังตึกหลังกูไปเร็วกู
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเหมือนพี่เก็บปืนไม่ได้นะเฮ้ย ดักเหมือนเดิมอินดักเหมือนเดิม
ไก่เก็บไก่เก็บไปพี่ก้า
เฮ้ยพี่เก็บปืนไม่ได้เก็บปืนไม่ได้เก็บปืนไม่ได้ โอ้ยจะแตกพี่ซัดทุกเม็ดเลย
ตัวแม่งถึกจังวะ มืดไอ้ที่นั้นมืด
เฮ้ย
โลแม่งยังหนาพี่ก้า
<laughs> เดี๋ยวมันเอาจะ มา
น่าจะรอเพื่อนมาพี่ก้า
โอ้ยตายที่นี่ตายแน่อะ เฮ้ยตัวแดงจะตาย ตัวแดงจะตายตัวแดงตาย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 ตัวแดงตาย
ได้ ตายพี่ก้าเก็บพี่ก้าเก็บ
อินลอง
ได้ครบพี่ก้าเอ้ยได้ตัวปืนพี่
สวย ขอเก็บโล่น โล่น่าจะดีว่ะ เก็บโล่น เอ้ยอินลอง ยิงน้องกูเหรอจะตายจะตายอินจะตายโอ้โหอินพี่ใส่หัวโคตรเยอะอะ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
ตาย อ๋อนี่ขนาดนี้เขาเลยขี้กันวะ โธ่ คือแบบเพิ่งกลับมายิงไม่โดนเลยว่ะคนดู อินเก็บตัวได้ป่ะน้อง
เนี่ยได้ตัวปืนพี่
ขอตัวดิขอตัวดิ เอ้ยไม่เป็นไรสวยพี่เก็บเอง เก็บโซนก่อนปะ เก็บโซนไปเก็บโซนไป
ไม่ใช่มึงตีกันนั่งเซิร์ฟไม่ใช่ไม่เอานะ
เก็บกันสักเซตหนึ่งน้อง อินเอาไปอ่ะ
เล่นด้วยได้ไหมครับไม่โดนไม่โดน หาทีมงานเพิ่มนะพี่ก้า
อย่าลืมใส่กางเกงเอ้ยอย่าใส่กางเกงเหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ยติดไฟเอ็มจัดอะติดไฟเอ็มจัดใส่กระเป๋าด้วย
ใส่รองเท้า เอกเลขอะไรพี่134เปล่า
<laughs> เฮ้ยมันมีโซนอีกโซนหนึ่งอะอินปะพี่เห็นมันมีโซนในฟอร์ตี้อะ
ไปเหรอ
เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวคนดูเอ้า คืออะไรวะกด ปั๊บแล้วกดอันนี้โอเคดีละ คนดูก็ต้องมีคิดถึงไอ้กาบ้างแหละ อินว่าปะโอ้โซนไม่มีเลย
จริงพี่ คนหายเบิร์ดเหรอ
แป๊บนึงนะ เออ โซนไม่มีอ่ะเขาไปเล่นเซิร์ฟไหนกันวะ ว่าง
โซนนั่นเหรอพี่โซนเดียว
เอาเหรอไปได้ปะโซนนั้นก็ได้มาโซนเดิมก็ได้ มา ตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาปรับเป็นแนว50แล้วนะมี50จริงก็50ปลอม ดูดิ เติม1,000ได้240เซตแล้วอ่ะเซตปลอมเซตจริงเซต50จริงได้64เซตโอ้โหได้ VP 3ด้วยเติมแค่500อ่ะ ถึกหนึ่งรีเลือด10ถึก10โอ้โห เติม1,000มีชื่อสี่อินเอาโปรเทคขึ้นตึกที่เราแตกตอนแรกปะ
ได้พี่ไปดิ
เรียกอะไรวะตีไปละ
เลข 5พี่ แพงไม่พร้อมเฉยหรอก
จริงอ่ะตอนเนี้ยวัดได้หมดใช่ปะ
แต่ละพี่ชาย
จริงตอนเนี้ยวัดได้หมดละ
เดี๋ยวกูเจอกูจึงปังมากนะ
<laughs> คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจึงปัง
เฮ้ยโล่นี้ถึกนะ
เออมันเอามาจากไหนวะ
เฮ้ย ข้างบน อินยิงดิ เห็นปะเห็นปะดาดฟ้าตึกนู้นอะ เดี๋ยวพี่ขึ้นดาดฟ้ากันแม่งมาดักแน่วะ ไออินจึงปังมากนะ
ตัวพี่ก้าวมาปะ แต่ดูวิ่งช้าๆไงไม่รู้ว่ะ
พี่ วาร์ปดิวาร์ป เออคิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดเอง
โอเคพี่ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
จริง ไอ้คิดว่ามันมาอย่างวะ
ไปตาพ่อเลยวัยรุ่นใจเย็น
เฮ้ยอินมันออกตึกนี้อินตึกที่เรากำลังวิ่งมาเนี่ยอินเห็นปะใต้ตีนเราอะ
กำลังไปกำลังไป
มารีบมาอุ้ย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 
ยิงพี่อะพี่ก้า
อุ้ยโอเค สอนวัดหน่อยวะ
กล้าด่าผมก่อนพี่ก้าด่าผมก่อน
วัดหน่อยวัดหน่อยมาพี่รอให้พี่รอให้พี่ตั้งโลให้
พี่ก้าก็น่าจะไม่รอดผมโดดใต้ตึกดีกว่า
พี่ยิงอยู่พี่ซัดพี่ซัดอยู่ พี่ซัดอยู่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 
กล้ามขึ้นใต้ตึกแล้ว ชั้น 5แล้วพี่ผมชั้น5ชั้น4แล้ว
อุ้ย
โดดมาผมได้ปะ
ได้ได้ได้เลยน้องชายเค้งบอกอย่างให้พี่โดดพี่ก็โดดไปหาได้แล้วอะ มาแล้วอิน
แล้วพี่กล้าเซตอะไรอ่ะ
โอ้ยอินพี่เหลือศูนย์อินพี่เหลือศูนย์อินพี่ตายเกือบ
ด้านหลังเข้าเยอะมาก <laughs> เข้าหลังเข้าเยอะมาก
อินเอาดิโดดมา
กระแตพี่
จะตายมันจะตายหนึ่ง ดับบันไดกลางอินดับบันไดกลาง
เนี่ย MK เนี่ย MK เซตแรกพี่ก้า MK อ่ะ
โอ้โหเฮียมึงดูมันวาร์ปขึ้นดิ เกิน โอ้โหตัวละครมึงเกินไป เฮียตัวละครแบบ
กล้าโดนสองกล้าหลังสอง
ตัวละครมึงแบบจึงปังมากนะ อุ้ยกูตายอินกูตายเฮ้ยไม่ตายเฮียกูตายได้แต่กูไม่ตาย
หลังสองตัวพี่ก้า พี่ก้าที่อยู่ผม
โอ้ยกูตายกูตาย กูไม่ตายกูจุกอยู่ แล้วกูยังหายใจ
ตายไปได้เลยยังไม่ตายพี่ก้าลงไปหาพี่หมดแล้วนะ
เออพี่เห็นอยู่ ซัดพี่แล้วเนี่ย
MK นี่คือ MK คือเซตอะไรอ่ะ โคตรถึกอ่ะ MK อ่ะพี่ก้า
เฮ้ยเซิร์ฟค้างบ่อยยังวะ
กระตุกอ่ะ
มันเอาพี่แล้วพี่โดดอยู่พี่จุกอยู่บันไดแดง
มาหาพี่แล้วเนี่ย
มาว่ะมาว่ะ ขึ้นปะขึ้นบน
เป็นได้รถน้ำเงินอ่ะรถน้ำเงินมาจากไหนวะ
เออ เก็บจากพวกมันอะอิน ทำไมเริ่มเล่นเริ่มปวดแขนวะ
รออะไรอ่ะ
โอ้โหไม่ตาย
เป็นตัวละครผมว่าตัวละครไม่งตัวละครโกงเรานั่นอ่ะ
<laughs> จริง
ละครพันเหรอ
โอ้ จะโดดอย่างนี้ทำไมอ่ะ
กูหล่น
แล้วเมื่อตัวเราวิ่งไว อุ้ยโอ้โห โอ้เกินไอ้เหี้ยมึงยิงกูเกินมันทำร้ายพี่จัดอ่ะเออแต่พี่ตกเฉยเลย
กล้าโดดมาพี่กล้าโดดมา
มันเล่นพี่ทุกเม็ดเลยอะอิน
อ๋อ มันดักพี่มันดักอยู่นะ ดักอยู่บันไดแดงไอ้ตัวนึงไปไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวมันเล่นพี่จัดเลยน้องรัก
มากนะ ดันฟ้าไปแล้วพี่
ไออินข้างล่างชั้นห้า เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวมาชั้นนี้แล้ว เพราะแม่งรอเข้าห้องแน่พี่ก้า
เอ้า เฮ้ย มาดิวะ มาดิวะอุ้ยโอ้โหหลังเข้าไอ้เหี้ยพี่โดนเซอร์ไพรส์
การหลังเข้าหลัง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 
เข้ามาในห้องเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านอินเข้าในบ้านอินอินหนึ่งเข้าบ้านอุ้ยโดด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 อินโดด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 มาโดดมาโดดมาเร็ว
กามปิดห้องกามปิดห้อง
เอ้าแป๊บนึงกำลังไป
ไอ้เหี้ยโดดไม่ทันไอ้สัสมันปิดห้อง
เฮ้ย เหี้ยโคตรจึงปังมากนะ
เออ กระโดดตีนแล้วตัวละครมันถึกจังอ่ะตัวละครมันอ่ะ
โอ้
มันเจ็บจุงเบย
แล้ว31อุ้ยมันยิงศพกูซ้ำอุ้ย ได้
โหดไป
อีกเซตหนึ่งพอทุกคนเล่นอีกเซตเดียวพอดูก่อนอันนี้คืออะไร ICP เนี่ยไว้เช่าตัวละครนะใช่ปะ เติม50ก็เช่าได้วันหนึ่ง แล้วก็มียศอ๋อพ่อค้าเซิร์ฟ นี่โปรโมชั่นเติมบารี่เซตอีกสักเซตว่าน้อง
ได้พี่เนี่ยไป ไม่ไหวพี่ก็ไปหนึ่งหนึ่งเลย
เอาอะ จริง
พร้อมหนึ่งเนี่ย
หนึ่งวัดได้หมดละไม่ได้กลัวอะไรหรอกเอาจริงอะ ใส่เปล่าก่อน ได้ยินปะ
เหล่าเกลียนจู่โจม
ไม่ดูตึกนู้นอะ มาดีวะ เอ๊ะขึ้นตึกนี้ปะวะเมื่อกี้ใครวะ
ใช่ขึ้น
ไม่ใช่อ่ะ อุ้ย ตกใจหมด โอ้99.8เหรอ50จริงอะ เราตุ๋ยอะ
โอ้แม็กหมดแล้วกูวิ่งหล่นเลย
อุ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
คือจานโอนชา ไปเลยกู
มาดิอิน โอ้เยอะ 50
โอ้ถึกมากไอ้เหี้ย
ไออินไอเหี้ยมันจึงปังมากนะเมื่อกี้
อะไรอ่ะมันถึกจังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอิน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  อิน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 เหี้ยเหลือศูนย์
กล้ามันถึกไปพี่เหี้ยมันลุมขนาดนั้นเมื่อกี้สองตัว
สัตว์มาดิเหี้ยกูวัดว่ะกูวัดไหวสัตว์กูวัดไหวสัตว์ พี่โจ๊กอยู่นะ แต่ถึกจริงเมื่อกี้กดสองคนเลยนะเว้ย
เออมันถึกมากเลยมันถึกไปไอ้เหี้ย
กำลังขึ้นไปน้อง
ไอ้มินครับผมโดนโกง
โอ้ยโอ้โหอินอย่าขึ้นเลยอิน โอ้โหสามตัวมันใส่พี่ละเออ
มันเอาพี่อ่ะ สามตัวไอ้เหี้ยแล้วตัวละครแม่งยังถึกอ่ะ
จริงตัวคอนแม่งถึกจริงเอ้ยเมาส์ติด สายติดโอ้ยเฮ้ย
หนูยังไม่ตาย
อินโดดมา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 
โอ้ดูดิยังถึกอ่ะ กระโดดดิพี่รอเชี่ยอะไรอ่ะ
กูโดดอยู่กูโดดอยู่อินกูโดดอยู่ พี่ว่าพี่ตายได้แต่พี่ไม่ตายอุ้ยเฮ้ยกูตายกูตายเนี่ยกูตายเอ้ยกูไม่ตาย กูยังถึกอยู่อิน อินโดดอินโดด
ตายได้เออไม่ตายนี่ไง
โอ้แต่น้องกูตายเฮียกูได้ปืน
ไอ้เหี้ยมันถึกไปพี่เป็นตัวละครอะไรอ่ะ
ได้ปะเออได้ปืนมา โอ้โหยังโคตรจึงปังอะ
กล้าไปพี่ต้องไป ตัวละครมันถึกมากกว่าไอ้เหี้ยนั้นเมื่อกี้อ่ะ
โอ้โอ้มันเอากูจัดอะ อุ้ยโอ้โหตายโอ้ดูมันใส่ดิโอ้
เออมันโคตรโหดเลย
ไม่ไหวอะโอ้แล้วคนเข้าแคนเลยน่ะใครดูคลิปเนี้ยปุ๊บรับคนเข้าแคนเลยทักเฟซมาเลยเดี๋ยวทิ้งเฟซไป แม่งเดี๋ยวถกแม่งเอาจริงอะเดี๋ยวเอาแม่งสุดด่าด่าด่า ใครอยากเล่นมาทักมาเลยทักมาเลยไอ้อินตาย ไอ้เดี๋ยวโง่อะเฮียพอไปดีกว่าคนดูปะ
ตัวละครอะไรวะ